สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ สวัสดียามเช้า เช้าวันศุกร์ที่สิบสองพฤศจิกาพี่น้อง พากันออกมาเลาะหาเห็ดฝนตก ปล่อยๆ สติ๊กกวักมือเรียกแล้ว เจอเห็ด เจอเห็ดเห็ดชนิดไหนแต่ว่า
สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้วันพระเนาะสติ๊กก็สงสัยว่าเฮ็ดสิออกมาแล้วออกอย่างนี้เนี่ยบ่ขึ้น
ไหนโอ
นี่ดิ้
ดอก เห็ดปลูกหรือเห็ดจูนเห็นไหม
เห็ดปวก
เห็ดหัวแหลมๆ
นี่ดิ
โอ้
นี่ดิ
เป็นหมู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อน โอ้
โอ้ รากไผ่
คุณทางพุ่นก็มีเด้อ เสียงคนคือนองสัวๆแท้ละบ่เคน
<laughs> เราหาเห็ดขนาดแสดงว่ามือนี้ พี่พี่น้อง นี่ครับ ออกในโคนไผ่เลย
พี่เด้อพี่พี่มาลามมาพี่
อ๋อดู
เปิดก่อน
หลายอยู่แต่ต้องสังเกตดีๆ สีเดียวกับใบไผ่เลย คุณอ่ะ มันใส่ติ๊กทางคุณ
ดอกกำลังสวยเลยจ้ะ
ดอกกำลังสวยเลย ใต้มือก็มีอีก
จ้ามันเพิ่งพ่นเมื่อคืนนี่เป็นเฮ็ดนี่
เห็ดเพิ่งพ่นอีหลีจ้ะ ดอกงามอีหลีนะพี่น้องเนาะ
หมูนี่ดอกว่าหมูอื่นจะสิพ่น
แล้วก็ดอกนี้ หมูเลยนี่
เมื่อวานเราเก็บเห็ดคน
เห็ดคนหลวงหนึ่งชนิดดอกขาวๆเนาะเมื่อวานนี้
คนหลวง
นี่ดิโอ้ยสวยดีครับ
เวลามาที่อีหลีบอกเคนนี่ ว้ายบอกเคนเต็มเลยทั้งที่
ฮะ
เต็มเลยทั้งที่
เต็มเลยสติ๊กว่ะ
ดูดิดูดิ เสียงดังมีคนเป็นห้องกันเอะอะ มันสิ เพิ่นก็บ่แย่งดอกว่ามีบอกเคนระวังเหยียบเด้อ เสียงไปแม่นบ่ ปุ๊บปุ๊บไปทาง
พอไปทางพุ่นเนาะ อืม นี่เราเก็บ
อุ้ย
ทางนี้ก่อนเนาะ
จ้า
เดี๋ยว
นี่เด็กย่านเหยียบนี่เด็กเต็มเลยสิ
เต็มเลยเราต้องค่อยๆไล่เปิดไปเรื่อยๆสติ๊ก
แม่น โอ้ย
บรรยากาศยามเช้า
โอ้ยผีแบบเมันเต็มพี่
ในสวนปาล์มโอ้มันลามไปเลยสติ๊กเต็มเลย อ้อมสมไผ่นี่แน่เลย
แม่นจ้ะ
ดิกอไผ่สมนี่
มามาเก็บก่อน
มา ลุยกันเลยพี่น้อง
มาพี่น้อง มางัดกันโต โอ้ยมันอยู่น้ำต้นไผ่
ลากไผ่เด้อสติ๊กมันแพงเลยแหละ
โหด
ดอกพอดีสวยเลย
แต่เขาใดก็เท่านั้นเนาะ ลากไผ่จ้ะ
เห็ดเริ่มออก ชุดใหม่ได้ดีเนาะ ดอกตะมุตะมิเนี่ย
มาพี่ อืม
ดินพี่น้อง <laughs> ฝนตก <laughs>
ค่อยเมื่อล่างอยู่เหมือนที่หลัง
เมื่อคืนเมื่อคืนนี่ฝน ตกทั้งคืน
เห็ดดำ
ดอกพอดีงาม
<laughs> ดอกพอดีงามเลย โอ้ยเป็นอันละเนี่ย เป็นลามาเริ่มมา ดอกพอดีงาม นี่
เจ้ามาหาเขาเจ้าก็ได้ไปหมู่นึ่งเมื่อคืนนี้ ตกคนก็สิหาหลายขนาดพี่น้อง น้องเสียซะแหละ
น้องเซลซ่า ห้องกันอึกอักอึกอัก ยายเมื่อกี้แล้วก็ว่าเราได้ บักหลายหนึ่งเมื่อวานนี่
เกือบสิบโลผม
โอเค
ดอกพอดีงาม
จะต้องมาเบิ่งใหม่เด้แบบนี้ มันออกบ่สุดจ้ะ มันสิออกหลายบ่เคนบนนี่ค่ะ
ออกหลายคู่ปีด้วยเนาะ
ออกหลายปี
มุมนี้
เด้ ขาสั่นด้วยจ้ะนี่สุดเลยนี่
แกก็ได้ถุงยางนึ่ง
มาพี่มาพี่ โอ้ย
หน้าหาเห็ดกันสิแบบนี้แหละพี่น้อง
ยานเหยียบเด้ เอาเคนไปอ้อมจากพุ่นปะ
แต่เราเกมประเคนไปอ้อมฝั่งพุ่นเนาะ ออกมาฝั่งนึงเพราะเห็ดเห็ดมีฝั่งนึง อึ๊บ โอ้ยนี่ก็งาม น่ะ เนาะ ดิ
มาพี่มาพี่ผู้บ่อนเรานั่งเมื่อกี้นี่ มา
ลุยเลยจ้า
คืนคนใต้นองซะซะเพิ่นว่า
<laughs>
สองโต๊ะ
รอบนี้เห็ดออกสองชนิดเลยเนาะ ทั้งเห็ดโคนหลวงแล้วก็เห็ดปวกหัวแหลมเอาง่ายๆประเทศที่เรียกเห็ดปวกหัวแหลมเนาะอันนี้
แม่นจ้ะ
พี่น้องจะได้ไม่สับสน
เพราะว่า มันก็เห็ดปวกคือกันเนาะ
เนาะเพราะมันเห็ดปวกคือกันมันเป็นสองชนิด
มันมีสองชนิดแบบนี้ โอ้ยถึกเสียงสติ๊กบอกเห็น
ตั้งชื่อให้ใหม่เลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าถ้าว่าบอกเคมบอกว่าเห็ดปวกหัวแหลมเข้าใจตรงกันว่านี่แบบนี้เลย เห็ดโคนหลวงก็ดอกขาวๆมุกๆที่เราเก็บเมื่อวานนี้เนาะ
เต็มกำละ
หัวแหลมนี่ดีพี่น้องแบบปิ๊ด
ฝนก็ลิ้นเนาะ
ฝนลินจ้ะ
โอ้
ลากไผ่ซ้ำ
สักเยอะจังเลย นะ
อืม
มีบ่บอกเคนมึงดีดิ
งามขนาด พาพี่น้อง
โอ้ยแบบนี้
อีตม
เดี๋ยวเด้อ ไปซื้อหาก่อน ที่ที่ที่
อืม ต้องสังเกตดีๆ เพราะว่า เหมือนกันกับ ใบไผ่เลย อันนี้ เดี๋ยวกลับหนึ่ง อืมอืม
ก๊อปเลย นี่ โอ้ใส่เดือนบอกเคีย
หลายครับ
ก็ไปตกปลาดุกเด้เนาะ ไปอีก อ่ะดอกนี้บ่เห็นเลย
อืม
วางไว้ก่อน เป็นยังก็
โอ้เป็นผู้นี้
ก็มีคนตะกร้าบอกเคนค่ะ
โอ้
ดอกนี้สติ๊กเอ็นฮัก ตอนที่ไปเคลียร์หา
ลามไปข้างในผม
มีบอกข้างในบอกเคยเห็นแล้วบอก
มาเลยที่สติ๊กจิ้มไปเนี่ย
อ๋อบอกเคยว่าหมายถึงดอกนี้ อ่ะ
อ้วนจะปุ๊อยู่ ดิ
นี่แบบนี้
ชึบ ทิ้งไผ่
สอง ดี อู้ได้หลายอยู่นะ
ไม่หลายจ้า
ดอกสวยด้วย ถ้าใดไปขึ้นไปหาเลาะอีกเนาะ
จ้าดอกรุ่นนี้พอดีสวย อ้อมมาแบบพี่ อ้อมโคนไผ่เลย
คนมาเบิ่งอีก
นี่
ค่ำๆหรือว่ามื้ออื่นออกเต็มเลยนี่
พอเพิ่นยังออกบทสุดเนาะ
จ้า
ไป
ไป
เราจะไปเดินหาอีกพี่น้อง บรรยากาศวันนี้ชุ่มฉ่ำเย็นๆ ไปลุยกันต่อครับ พากันเดินมาเรื่อยๆพี่น้อง โพนนี่ออกอีกแล้วครับ พี่น้องจำได้ป่ะฮอยที่บ่าวเคนเก็บไป รอบแรกๆเนาะที่เพิ่นออกอยู่โคนกล้วย
อร่อย ออกมาหลาย
ออกบ่หลายออกจุ่มนึง มันออกอีกแล้ว พากันเดินมาเบิ่ง โอ้ นี่นะ ที่เราเก็บหมู่แรก โอ้ลามจากข้างล่างขึ้นไปเลยรอบนี้ รอบแรกที่เพิ่นออกหัน
ยังเบิ่ง ออกตรงนี้ดิ
สิบ สิบดอกได้บ่เนาะสติ๊กเนาะ
นี่ดิตรงโคนกล้วยนะ
มุมฮะ โคนกล้วย
เอาได้มือนี่ค่ะคนหาลายเด้อ ลีลาเด้อจ้ะ <laughs> แสดงว่าก็เทื่อลีลาบ่พี่น้อง ฟ้าวเนี่ยรอบนี้ ป๊าด สั่งอย่างเดียวพี่น้องจ้ะฝนตก
ฝนตก
มันเลอะมาก รับสมัครคนล้างหนึ่งตำแหน่ง
ตอนหานี่ม่วนอยู่เด้อพี่น้อง
ตอนล่างผมบ่
ตอนล่างพู้นแหละ นั่งแนมหน้ากันพุทธบาทนี่ ออกชุดใหม่อีกแล้ว ออกไปรับลอยกระทงได้นี่
แม่นสิออกไปหาลอยกระทงเลยจ้ะนี่
นี่วันนี้ก็สิบสองแล้วเนาะ ลอยกระทงเท่าไหร่สิบเก้า
แม่น แปดค่ำอ่ะมือนี่
สิน้อย
นี่
โอ้ป่าพุทธเจ้า
ดอกบานเอาแบบนี้เลยเด้อจ้ะ
โอ้ รุ่นนี้สวยขนาด
I love you อุ้ย อันกินหัวเพิ่น กินดอกเพิ่น ฮะ หาสติ๊กบ่เห็นได้นี่ อ่า
อีกอะ
อ้อมมึงก็
อ้อมเบิ่งครับ
ยังบ่ได้อ้อม เมื่อกี้มันออกแถวนี้เลยเด้ เนาะบ่เคนเนาะ
ลามลงมาเลยนะ ทยอยออกเรื่อยๆก็ได้โพนนี้ โพนใหญ่โพน ชิบ ต้องเดินดีๆได้มัน ลื่นนำ
บ่บ่เคน บ่เห็นแล้วจ้ะ
โอ้ ในหลายอยู่พี่น้องนี่
เต็มตะกร้าแต่ดอกมันน้อยจ้ะ
เต็มตะกร้า ดอกมันพอดีงามไหมนี่ รุ่นหลายแสดงว่า ถือว่าหลายเลยแหละดอกน้อยๆเดือนนี้ได้ครึ่งตะกร้า
มันยังบ่พ้นดินจ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นหรือว่าตอนค่ำๆเราค่อยมาเลาะเบิ่งอีกเนาะ
ครับผม
จะพาพี่น้องเลาะอีกอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าคลิปนี้ฝากไว้ก่อนนะบ่เคนเนาะ
ครับ ครับผมเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเปื้อน